สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมดในหน้าสังหาออนไลน์แล้วนะคะ วันนี้มดจะพามาดูที่ดินแปลงใหญ่แปลงสวยนะคะ ในอำเภอในตำบล บุ่งหวายนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สองงาน สามสิบ ตารางวาค่ะ ขนาดหน้ากว้าง ห้าสิบห้า เมตร ลึกประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า เมตรนะคะ ติดถนน สาม ด้านนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะคะ ที่ดินยังไม่ได้เคลียร์ลิ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแม่น้ำมูลนะคะ ที่ดินแปลงนี้ขายราคาไร่ละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ ถ้าสนใจที่ดินแปลงใหญ่ ในตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ ที่ดินแปลงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ สนใจข้อมูลที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อได้ที่มด นายหน้าสังหาออนไลน์ หรือ เพจ เฟซบุ๊ก ช่องซื้อขายบ้านที่ดินอุบลนะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ เก้า หก หนึ่ง เก้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ